ละเมอเป็นคนละเมอ
เปิดห้องย่างออกไปทวนบัดนึง ยืนข้างอยู่บักโดน อู้ว่าสันว่าย่างกำลังกลับมาอู้ เป็นยังไงผมผมยังไม่นอนไงเป็นยังไง โอ้ ฝันวะว่างั้น <laughs> เจ้าฝันว่าหยัง
คือ มันบางครั้งครับมันเมื่อยคักๆแล้วมันเก็บไปฝันตัวฝันแล้วมันจะยางออกแล้วแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนเป็นเหมือนนุกไหมนะกูฝันปั๊บกูยางออกไปหอดนอกห้องหรือหอดหมองอื่นเนี่ยปั๊บกูจะนึกได้อ้าวชิบหายกูฝัน ปั๊บแล้วกูจะกลับมาแต่จะนอนต่อ
อ่า อืม
เออ
แล้วเกิดอยู่ๆวันหนึ่งถ้าเกิดได้ไปนอนเต็นท์ เนี่ยกับพวกเราแก๊งฮัมวันเหมือนเดิมน่ะ
อ่า
มีเต็นท์ผมพี่แก๊ป พี่ปายแล้วก็พี่
กูขอเต้นไปเลย
นั่นแหละ กูเลยอยากจะบอกไงว่า แต่ก่อนมันเป็นความฝัน
อ่า
อ่า
แต่ตอนนี้มึงเป็นจริงแล้ว มึงแอบตั้งแต่สมัยนั้นไงแล้วกดเหล็กมันแบบ เป้งเป้งเป้งเขาตอกหลุมเหล็กปั๊บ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 ไปไงพี่สิงห์อ่ะแต่ตอนนี้มึงแหกเหล็กไง มึงเตะเหล็กขาดเลยขาดครึ่งเลย
อะไรพี่
แล้วสาวผมสั้นก็
และ อาย ไอ้
มึงเหมือนวัวไม่ลูกอ่อนนะ
พี่ไอ้ไอ้สาวผมสั้นที่พี่ชอบแอบ ไปมองหน้าเขาไหมเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน
ใครแจ็ค
ตอนนั้นเขาจะอ้วนๆกว่านี้หรอก
พี่อ่อน กูจะไปชอบพี่อ่อนได้ยังไงแจ็ค
ตัด ตัดผมสั้นจัดฟัน
ตัดผมสั้นจากฟันเมียบักต้ม พี่ดา
ไม่ต้องกำหนดเวลานะเพราะมันเป็นคิวแกปเปอร์ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดเป็นแกปเปอร์
มึงคิดได้ยังไงว่ากูชอบพี่ดาแจ็ค
ตัดสคริปต์พี่แก๊ปเอี่ยวเอาอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
เหนื่อยแล้ว พอลอกซะกำลังกำลัง
คือก่อนที่เขาจะ
อุ้ยมึงก็เหมือนกันไง มึงว่ากูจะไม่แฉกูไง คนตอนไหนนก ว่ากูจะไม่แฉมึงไง
ไม่ใช่
วัน
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนั้นนั่งกินข้าวด้วยกัน
เออ
ก่อนที่จะรู้จักกัน
อ่า
เอ้ยกูจักกันดิ
ก่อนที่จะรู้จักกัน
ที่มึงคบกูไม่เคยพูดเลยนก
ก่อนที่จะรู้จักกันน่ะ
อ่า
มึงสมบัติกินไก่วัดนก กูเหนื่อย
เคย เคยพาน้องไปงานนะที่เขาเคยพูด
อ่า พาน้องไปงาน
อืม
ขับรถไม่เป็นหรอกให้พี่ขับ
ครับ เออจังจี ไปเป็นมูเขาเฮ็ดหยังแต่เด็กเขาบอกว่าทำมูลไปเขาต้องแตกยังไงเด็กไปนอนเรื่องรถซื่อๆนี่
อ่า ไปนอนทึ่งรถ
เออ
หากินข้าวไงไม่มีข้าวกิน
กินกาแฟ
ส่งตาจมตาวัด
เออสมัยสมัยนั้นยังยังยังไอ้นี่อยู่สมัยนั้นไม่ได้สนใจก็คิดว่าเป็นน้องแหละ
อ่าคิดว่าเป็นน้อง พอได้ร่วมวงเข้า
มึงก็คิดเป็นเพื่อนเหมือนกันแหละนก
พอได้ร่วมวงเข้าวันนั้น เปิดใจ เปิดใจพูดออกหมด จำได้ใช่ไหม
พูดอะไรกัน
ฮ่าทำไมกูไม่ได้ไปรายการแฉวะ
<laughs>